ทำไมเลือกตั้งไทยถึงยังดูไม่โปร่งใสสักที มาเทียบกับประเทศที่เจริญแล้วกันบ้างว่าเขาทำกันแบบไหนกัน ญี่ปุ่นใช้กระดาษเลือกตั้งที่เด้งกางออกเอง ได้เพื่อนนับคะแนนไว เกาหลีใต้ส่งรถตำรวจประกบหีบ พร้อมประชาชนนั่งไปด้วย แต่มองกลับมาที่บ้านเราทำไมยังมีคำว่าบัตรเขย่ง มีการประท้วงส่องไฟฉายไล่กกตวันนี้มาเปิดดูไส้ในกันชัดๆว่าประเทศที่เขาเจริญแล้ว เขาทำยังไงให้คนเชื่อใจ ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าโกงหรือไม่โกง พูดถึงเรื่องเลือกตั้งทีไร อารมณ์มันขึ้นทุกที บ้านเรานี่จบเลือกตั้งปุ๊บ ดราม่ามาปั๊บ โดยเฉพาะภาพจำที่ติดตาพวกเราคือบัตรเขย่ง หรือคะแนนที่มันงอกเกินจำนวนคนมาใช้สิทธิ์ จนชาวบ้านร้านช่อง วัยรุ่นคนรุ่นใหม่ทนไม่ไหว ต้องออกมารวมตัวกันจุดเทียนส่องไฟฉายหน้าหอศิลป์หรือที่เชียงใหม่ เรียกร้องให้กกตนับคะแนนใหม่ เพราะเขารู้สึกว่าแพ้ไม่ว่าแต่ต้องโปร่งใส แต่ฝั่งคนคุมกฎอย่างกกตก็ออกมาบอกว่าจะให้นับใหม่ดื้อๆไม่ได้ ต้องมีหลักฐาน มีการทักท้วงหน้างานตามระเบียบราชการเป๊ะๆ ไม่งั้นไม่มีเหตุผลที่จะสั่งนับใหม่ ฟังแล้วมันก็น่าหงุดหงิดใจ ว่าทำไมความชัดเจนมันหายากจัง ทีนี้ลองข้ามน้ำข้ามทะเลไปดูญี่ปุ่นกันบ้าง เชื่อไหมว่าประเทศไฮเทคขนาดนั้น เขาไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์เลือกตั้งนะ เขาใช้ดินสอเขียนชื่อผู้สมัครลงไปเลย เป็นประเทศเดียวในกลุ่ม G7 ที่ทำแบบนี้ แต่ทีเด็ดมันอยู่ที่ความใจกว้าง ถ้าคุณเขียนชื่อผู้สมัครผิดนิดผิดหน่อย ตกหล่นไปบ้าง แต่อ่านแล้วรู้ว่าตั้งใจเลือกใคร เขานับคะแนนให้หมด ไม่มีการมาจับผิดให้เป็นบัตรเสียหยุมหยิมเหมือนบ้านเรา นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าระบบความเชื่อใจที่เขาสร้างกันมานาน และที่ว้าวซ่าสุดๆ คือกระดาษที่เขาใช้ เขาเรียกว่ากระดาษยูโป เป็นกระดาษผสมพลาสติก เหนียว ทนน้ำ ฉีกไม่ขาด เวลาเราพับบัตรหย่อนลงหีบพอเทออกมาปุ๊บ บัตรมันจะดีดตัวคลี่ออกเองทันที ไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่มานั่งเสียเวลาคลี่บัตรทีละใบทำให้เขานับคะแนนได้เร็วมาก ใช้เครื่องสแกนลายมือช่วยอีกแรง แป๊บเดียวรู้ผล ผิดพลาดทางเทคนิคน้อยมาก นี่คือการเอาเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาคนทำงานอย่างฉลาด ไม่ใช่เอะอะก็โทษระบบล่ม มาดูฝั่งเกาหลีใต้บ้าง รายนี้สายเป๊ะสายเนี้ยบ เพื่อตัดปัญหาว่ากากบาททับเส้นหรือไม่ทับเส้น เขาเลิกใช้ปากกา แต่ใช้ตราปั๊ม วงกลมสีแดง ปั๊มลงไปเลย จบข่าว ชัดเจน บัตรเสียแทบไม่มี แถมบางเขตนี่ล้ำจัด พิมพ์บัตรเลือกตั้งสดๆ จากเครื่องตอนคนเดินเข้าไปรายงานตัวเลย ตัดปัญหาบัตรปลอม บัตรผี บัตรเกินตั้งแต่ต้นลม ส่วนตอนนับก็ใช้เครื่องตรวจแบบข้อตอบ นับแป๊บเดียวได้รู้ผลคะแนนทันที หลังจากนั้นค่อยเช็คซ้ำโดยการนับด้วยคนอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าโอกาสพลาดยากมาก แล้วตอนขนหีบบัตรไปนับ เกาหลีเขาไม่ไว้ใจให้ใครขนไปมั่วซั่ว ในรถหนึ่งคันต้องมี3ประสานนั่งไปด้วยกัน คือตำรวจ เจ้าหน้าที่และประชาชน นั่งจ้องตากันไปจนถึงศูนย์นับคะแนนกลางเลย ไม่มีการแอบแวะข้างทางแน่นอน และที่สำคัญข้าราชการที่มาคุมเลือกตั้ง เขาใช้ระบบส่งข้ามเขต คือเอาคนจากที่อื่นมาคุม ไม่ให้คนในพื้นที่ทำเพราะกลัวจะรู้จักมักจีกับหัวคะแนนแล้วช่วยกันโกง นี่คือการปิดช่องโหว่แบบชนิดที่ว่ามดก็ยังเดินผ่านไม่ได้ พอฟังแบบนี้แล้วย้อนกลับมาดูบ้านเรา มันน่าคิดนะ ปัญหาของเราอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าไม่มีงบประมาณ หรือไม่มีเทคโนโลยี แต่พื้นฐานมันคือความเชื่อใจหรือเปล่า ญี่ปุ่นเขามีความเชื่อใจเป็นทุนเดิม เขาเลยยืดหยุ่นได้ เกาหลีใต้เขาสร้างระบบที่ตรวจสอบเข้มข้นจนคนวางใจ แต่ของเราพอไฟดับ คะแนนเปลี่ยน บัตรเขย่ง มันเลยเกิดคำถามว่า สรุปแล้วเราจะแก้ที่ระบบ หรือต้องแก้ที่คนกันแน่ เพราะตราบใดที่กติกายังถูกมองว่าเอื้อให้ใครคนใดคนหนึ่ง หรือกรรมการถูกมองว่าไม่เป็นกลาง ต่อให้มีเครื่องมือวิเศษแค่ไหน ความวุ่นวายมันก็ไม่จบ ก็ฝากไว้ให้คิดกัน เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคืออนาคตของพวกเราทุกคน อยากเห็นการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จบแล้วจบเลย ไม่มีคอครหา ก็ต้องช่วยกันจับตาและเรียกร้องมาตรฐานที่มันสากลแบบนี้แหละ ใครเห็นด้วยหรือใครมีไอเดียว่าบ้านเราควรเอาแบบอย่างไหนมาปรับใช้ คอมเมนต์คุยกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเราเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเจาะลึกแบบนี้ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ